มาเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูกันว่า คนที่สนใจ R7 นะครับและมีส่วนสูงราวๆ160 ขึ้นไปนะครับ65 69 170 ขึ้นไป ท่านั่งจะเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับ ท่านใดที่ส่วนสูงอยู่ประมาณ165ถึง69 170 อะไรครับก็ลองดูกันได้นะครับส่วนสูงแต่ละ คนนะครับ เดี๋ยวให้ เซลล์หนามเตยนะครับลอง <laughs> คล่อมรถให้ดูก่อนนะครับผมเตยสูงเท่าไหร่นะ
169 ค่ะเอารุ่นไหนดี
169ครับผมโดยส่วน R7 ครับผม
R7
ใช่
ความสู
ความสูง
งปกติรถปกติไม่ได้ทำอะไรเลย
ความ อ่า
ดู ใช่ไหม อันนี้ขออภัยในความรองเท้าแต่จริงๆอะเวลาเราขับรถพวกนี้เราใส่ผ้าใบอยู่แล้ว
อ่า
มันก็จะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะนิดนึงก็ช่วยได้เนี่ย
โอเคให้ดู
อันนี้ความสูงขาสองข้าง
ขาสองข้างครับ
แล้วถ้าข้างเดียว ก็สบายๆเต็มเท้าได้
โอเคอันนี้คือการสไลด์ขาลงมาด้านซ้ายเนาะ อันนี้คือทริคการขับขี่ใช่ไหม
ใช่ ครับผม
ขอดูด้านหลังหน่อย โอเค
จะถ่ายพูดเหรอ
เออ <laughs>
พูดทำไม
แต่มีทริค อยากจะบอกคนที่แบบส่วนสูงที่แบบไม่เยอะแล้วอยากขับ R7 ไหมว่าแบบ <laughs> ต้องยังไงบ้างอะไรเงี้ย
จริงๆมันไม่ต้องกังวลอะไรเลยเพราะอะไรรู้ไหมเซเว่นมันน้ำหนักเบา
เออ
มัน
อืม
188กิโลน้ำมันเต็มถังแล้วทีเนี้ย
อืม
ปกติ ความสูงมันไม่ถึงมันไม่เป็นไรแค่เราตั้งรถให้มันตรงน้ำหนักมันจะกดลงไปที่พื้นใช่ไหมแล้วตัวเราอ่ะคือรถยังไงอ่ะให้มันตรงมันไม่ล้มแน่นอนตัวเราอ่ะเราก็ สไลด์ได้
อืม
สไลด์ซ้ายสไลด์ขวาอันนี้มันต้องฝึกหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ยากสำหรับมือใหม่ก็ ไม่ยากอะมือใหม่ขี่ได้อ่ะ นี่เลย
อ๋อโดยส่วนตัวตอนนี้เซลล์หนามเตยขับ R1 นะครับผม ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับเพราะว่า
ไม่ใช่
R1 สูงกว่าคันนี้นะ
ใช่ ถึงแม้ว่าน้ำหนักเตยไม่ใช่น้ำหนักส่วนสูงมันจะ169ก็จริงแต่ว่าจะเป็นคนที่ช่วงขาสั้นเพราะฉะนั้นอะแทบไม่ต่างกันเลยคือขาสั้นมากอะขาไม่ถึงอะ
อืม อ่า อืมอืม
ก็ใช้อาศัยการสไลด์ก้นเอาเหมือนกัน
อืม R1 ก็ทำแบบนี้นะ
ทำแบบนี้เหมือนกันใช่แล้วไม่แนะนำว่าแบบให้ไปเอาโช้คลงหรืออะไรลงนะคือปรับที่ตัวเราก่อนแรกๆมันอาจจะหัวหัวแต่สักพักอะเราทำบ่อยๆมันชินเอง
ทำเหมือนกัน อ่า เพราะถ้างั้นมันจะเสีย balance รถนะ
มันใช่มันจะเสีย balance รถไม่อยากให้ไปเอาหน้าลงหรืออะไรอย่างนี้ ก็ฝึกนิดหน่อยค่ะ
ได้
ขี่ได้
ปรับที่ตัวเราก่อน
ปรับที่ตัวเรา
ดื่มนม ดื่มนม
ดื่มนม
<laughs> ดื่มนมเยอะๆโอเคขอบคุณนามเตยมากนะครับ
เป็นไรแจ็คเป็นไร
สำหรับท่านต่อไปครับเซลแจ็คกี้ <laughs> เซลแจ็คลาเซลนะครับ
ครับครับผม
แจ็คสูงเท่าไหร่
177ครับ
77นะครับผม
แต่วันนี้ใส่ รองเท้าเตารีดมามันจะสูงมันจะเสริมส้นหน่อยนะ
เสริมส้น
ใช่
รองเท้าเสริมส้นก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะในการขี่รถนะครับ
ใช่ใช่ ช่วยได้ครับมันสูงขึ้นมาประมาณเซนสองเซนได้นะ
เซนสองเซนได้
ครับผมต้องลองคล่อม
ลองเข้ามาดูนะครับ
โอเค เนี่ยใส่รองเท้าเสริมส้นมามันก็
ช่วยได้
เท้าอ่ะ
ช่วยได้
ช่วยได้เยอะปกติอาจจะเขย่งหน่อย
เนี่ย
เนี่ยถ้าเอาลงเลยมันก็เต็มเท้าเลย
เต็มเท้าเลยสบาย
ใช่
สองข้าง โดยส่วนตัว เวลาขับรถที่สูงอ่ะอย่าง Tenere T7 เนี่ย กลัวไหม
กลัวไหมไม่ต้องบอกว่าไม่คือ รถทุกคันนะครับ จำไว้อย่างเดียวว่าถ้าขาคุณลงถึงในข้างหนึ่งอ่ะคุณขี่ได้หมด
อืม
เพียงแต่ว่าบางคนเขาอาจจะไม่คุ้นชินกับตัวรถด้วยก็เลยรู้สึกแบบ กลัวหรือไม่มั่นใจ เนาะเวลาเอาขาลงอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบรถสูงจะจัดเลยอย่างเช่น T7 เงี้ยถามว่ามีปัญหาไหม ก็อาจจะมีบ้าง อย่างเช่นเวลาที่เราไปจอดในที่ลาดชันหรือเราเห็นพื้นถนนที่แบบมันเป็นทางชันเนอะเราก็พยายามเติมคันเร่งหาพื้นที่มันเรียบเท่ากันก่อนเราก็ค่อยจอดนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวพื้นหายเป็นเรื่องธรรมชาติครับแค่เรา หายครับ แค่เราขี่รถปรับความคุ้นชินกับเขาไงขี่ได้ขอให้ขาถึงพื้นข้างใดข้างหนึ่งก็พอแค่นี้
ถึงสองข้าง
นะ
ถึงข้างครึ่งข้างแล้ว
ถ้าขาไม่ถึงก็มือค้ำได้อยู่
คำอะไร
นะ
สอง
เออใช้สองครับอันเหรอ
นั่นแน่แน่แน่
ได้อยู่ ครับ
ไร้สาระไหม ได้อยู่มั้ง
คนดูได้อะไรจากช่องนี้
อันนี้คือถ่ายเล่นหรือเป็นลงจริง
ลงจริงดิ
ไม่จะลงเสียงยังไง
ต่อมา
แบงกี้มา
แบงค์เร็ว มาดูหน่อย
ไม่คือการถ่ายแบบเนี้ยมันจะเป็นการเปรียบเทียบแบบสาระของแต่ละคนเว้ยอัพไม่ควรทำแบบนี้จริงๆแล้วอ่ะอัพสงสารน้องมั่งดิ
เออ เออ
อัพสงสารน้องมั่งดิ
มาลองมาคอม R7 ให้หน่อย
อะไรวะอันนี้เป็นออกแนวแบบว่าข้อมูลแน่น
วิชาการ
ข้อมูลแน่นวิชาการ
benefit เยอะ ข้อมูลแน่น
เออ
อยู่ที่หลัง
เชี่ยอะไร
อ่ะลอง
ทำไมอ่ะให้ทำอะไร
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
178
178นะครับผมความยาวเท่าไหร่
ความยาวเท่าไหร่ครับ
ถ้าตอนแข็งอะ
ก็ลึกอยู่นะ
ลงแบบนี้เลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าแบบช่วงออกกำลังกายกล้ามมันแข็งไงไม่ตัด
จะตัดไหมจะตัดไหมไม่ตัดด้วย
ไม่จัดอยู่แล้ว
ช่วงกล้ามมันแข็งไง
ก็ลึกอยู่ลึกอยู่
เลิกอยู่
ให้ทำอะไรเนี่ย
เพราะว่ามันอยู่ที่ส่วนเว้าของช่วงต้นน่องขาได้ด้วย
ไม่น่ามีแล้วแหละเรื่องรถอ่ะจะเอาอะไรฮะ
ลองคอมรถดูจะให้คนดูในช่อง
ร้อยเท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่นะ
78
ความรถอ๋อ
178
คอมนี้
เออ <laughs> เดี๋ยวรอซื้อได้เลยใครยืนดูข้างบนเอ่ย
นี่ไงครับคอมแล้วได้ไหม
<laughs> สองข้างนี้ลองสองข้าง
อืมครับ
อ่า
พอกัน
ออกไหนลองดูท่านั่งแล้วก็คล่อมให้ดูหน่อย
ก็ประมาณนี้ ทำไม
นี่ท่าคล่อมที่ถูกต้องของรถสปอร์ตคือต้อง วางมือยังไง
ทำไมก็แล้วที่จริง
เผื่อแนะนำ
แขนตึงได้
ไม่
แขนตึงได้ไหมแขนตึงได้ไหม
ไหม
ที่จริงมันก็ไม่ได้มีท่าตายตัวมันก็อยู่ที่สรีระคนนะ
อ่ะ อ่ะ
เอาที่แบบผ่อนคลาย
ผ่อนคลายเนาะ
ผ่อนคลายก็ต้องนอนแล้วแหละอย่างงี้
<laughs>
เออไม่คือการที่เรา
เนี่ย นี่ผ่อนคลายแน่นอน
ไปแขนตึงมากๆแล้วเราตกหลุมมันทำให้มันมีแรงผลัก
อืม
นึกออกว่าแล้วก็ขับแบบ
อืม
เนี่ย
ผ่อนคลายอยากรู้ต้องอาจารย์เป็ดเดี๋ยวอาจารย์เป็ดสอนถ้าเกิดว่าออกรถไปอาจารย์เป็ดสอนอยู่แล้ว
ถูกต้อง
นั่งไม่ต้องชิดถังมากสปอร์ตเขาจะไม่นั่งชิดถัง
อ่า
เดี๋ยวถังถูก
เพราะว่าอะไรปัก
ไม่มันมีเหตุผลอยู่มันมีเหตุผลแต่จำไม่ได้เพราะอะไรแต่เขาบอกให้ห่างจากประมาณกำมือหนึ่ง
<laughs> อ๋อ
ให้วัดจากตรงเป้านั่นแหละแล้วก็
อืม
สบายตัวบนบีบเข่าล่าง ออกแรงข้างล่างแล้วก็ปล่อยข้างบนให้มันยืดหยุ่นได้หรืออิสระ
อืม
อะไรประมาณนี้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใครป่วย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเยี่ยมแบบยอดเยี่ยมอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอลองคล่อมหน่อย
ใครป่วย ฮะ
ลองถ่ายให้หน่อย
จะดีเหรอตรงนี้อ่ะ
แม่มึงออกหมายถึงว่ามึงออกคล่อมรถดิ
อ๋อ ว่าแล้วแย่แล้วพูดอย่างนี้
อ่ะไปไม่น่าจะได้อะไรหรอกวันเนี้ย
เดี๋ยวนะฮะพรุ่งนี้ไปคล่อม T7
อัพสูงเท่าไหร่อัพสูงเท่าไหร่
177
เอา177 178
ใช่
เอออ่ะลองดู
แต่มันอยู่ที่สรีระคนด้วยเพราะว่า
ใช่ช่วงขา ความยาว
เล็ก แต่ยาว
มันอยู่ที่ความยาวอ่ะลองอัพตั้งรถตรงหน่อย
รู้สึกว่ามัน แตกต่าง
มันไม่ได้เต็มเท้าเหมือนของแบงค์ ใช่อาจจะช่วงขาอัพสั้นกว่าแบงค์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแต่มันก็ถือว่าเต็มเท้านะพูดถึงอะ
เต็ม พี่สั้นกว่าพี่แบงค์นะ เต็มไม้เต็มมือนะ
เต็มอ่ะฮะ
มันมีนิดเดียวอ่ะมันก็เลยไม่ติดไง
อืมทีนี้อัพลองเอาขาขึ้นดูว่าเวลาวางเท้ามันพอดี
ครับ
<laughs> มันพอดีกับช่วงเว้าของตัวถังเลยเห็นป่ะ อันไหนโอ้โหดูท่าด้วยดูท่าเขา <laughs> เออ
ประมาณนี้ครับ
นะ
T7 นี่เป็นอุปสรรคมากของ
จริงๆT7ด้วยความที่มันสูงใช่ไหมมันต้องสูงเพราะมันเป็นรถลุยไม่งั้นเดี๋ยวท้องมันจะไปติดเผื่อว่าจะไปลุยไต่หงไต่หินไต่หิน
หิน
โอเค ทีนี้ความสูงเนี่ย เป็นอุปสรรคสำหรับเตยไหมเป็นแต่มันก็จะมีวิธีการขึ้นรถมีวิธีการลงรถที่ถูกต้องปะ
อ่า
เออเนี่ย
อ๋อต้องหัก
คือถ้าสมมติว่ามันอยู่เงี้ยเรายกอย่างเงี้ยมันก็อันตรายวิธีการขึ้นอย่างนี้ปึ๊บ
ยาก
ใช่ส ก้นเหมือนกัน
ก็คือทริคเหมือนกัน
ข้างเดียวนะแต่เขย่งเลย เออแต่ว่ามันจะมีปัญหาอย่างตัวเองจะมีปัญหาแค่ตอนจอดที่ต้องเล็งดีๆว่าจะเหยียบฝากระโปรงคันไหนดีตอนไฟแดงไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่น
<laughs> ฝากระโปรงเหรอ่ะ พื้น
เหยียบฟุตบาทเอยหรือว่าจะลงจะต้องเล็งแล้วว่าจะลงท่าไหนซ้ายหรือขวาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเล็งนิดนึงแต่ว่าเวลาขี่ก็ไม่มีปัญหาค่ะขี่ได้
อ๋อฟุตบาท อืม สบายนะ
ใช่
เพราะ
ถ้าขาลงสองข้างนี่คือไม่ถึงนะสองข้างไม่ได้ก็ลงข้างเดียวแต่
อืม แต่สูงจริงคันนี้
ว่าถ้าจะเอาให้มั่นคงก็ต้องลงข้างเดียว ลงข้างเดียวเลยข้างหนึ่งเหยียบคันหลัง
เราควรเอาข้างซ้ายแล้วข้างขวาลง
แล้วแต่ถนัดเลย
แล้วแต่ถนัดใช่ไหมไม่มีผิดไม่มีถูกนะ
ใช่ จริงๆอะมัน
ข้างขวา
ข้างขวานี่
ข้างขวาข้างขวาใช่แต่จริงๆตามที่เขาสอนอ่ะเขาจะสอนให้เราเอาข้างซ้ายลงแล้วเหยียบขวาเพราะว่าขวามันจะเหยียบเบรก
<laughs> โอเค เบรกนะโอเค
ใช่อันนี้คือตามหลักที่ทางเนี่ยเขาสอนถูกปะวะถูกดิ
ถูก
เอาซ้ายลงเหยียบขวาขวามันต้องเหยียบเบรกถูกไหมทีนี้เวลาเราออกตัวเราก็จะขยับปุ๊บสไลด์
<laughs> อ่า
เข้าเกียร์ แล้วค่อยออกตัวไปอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตามปกติแล้วอะถนัดขวาเอาซ้ายลงว่ะ
ครับก็
ปกติเอาด้านไหนลง
ขวาเอา
เอาด้านไหนลง
เอาขวาลงนะใช่
ใช่ปะเออถนัดขวาเหมือนกันเอาขวาลงเออก็อยู่ที่ความถนัดแต่ว่าเราก็รู้วิธีการถูกต้องว่าอันไหนมันคือถูกเอออันไหน
อ่า อ่า อืม เอาที่ถนัดอะ
เวลาขี่กับครูก็อาจจะต้องถูกต้องหน่อยไม่งั้นจะโดนตีขาได้
เนาะ อ่า ใช่
ประมาณนั้น
โอเคครับผม
ค่ะ
อะไรนะคว่ำเหมือนเดิม
เรา ปกติเอาขวาหรือว่าซ้ายลง
มันจะฮาถ้าเกิดว่าคุณคว่ำหันหน้าทางนู้น
อืม
โอ้โหคุณไม่เป็นงานอ่ะ
โอ้โหไม่เป็นเลยอะแจ็ค
เดี๋ยวเขาก็หาว่าผมติดเล่นเยอะเกินเขา
เออ เราไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
เอออุตส่าห์เออคีปลุกคีปอะไรไว้
โอ้
ขาลงพื้นเป็นไง
อ่ะ
ปกติเอาขาขวาแล้วว่าซ้ายลงถูกต้องอ่ะ
แล้วแต่สถานการณ์ปกติก็
แล้วแต่เอา
มักจะเป็นขาซ้ายครับ
เพราะว่า
ทำไม
ไม่ถามไง
ขวาลง
ก็แล้วแต่คุณถนัดก็ถ้าสมมุติเวลาคุณไปจอดเนี้ยบางทีมันเป็นทางชันรถมันไหลอ่ะ
อืม
ถ้าคุณเอาขาซ้ายลงอ่ะแล้วเบรกอ่ะ ก็เลยต้องใช้ขาขวาในการเหยียบเบรกเอาไว้
อ่าเหมือนกัน
อะไรประมาณ
มีสาระนะเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกันนะเออวิสาระ
สมมุติคุณไปจอดทางชันนะ
สอนไม่จำ
เออ
สอนใครสอน
สอนไม่จำ จารย์เป็ดบอกสอนไม่จำ
นะ แล้วไงต่อ
ได้ได้
คิดว่าเป็นอุปสรรคไหมรถสูงอ่ะ
ไม่เป็นอุปสรรคครับชอบครับขี่ดี
เพราะว่า คนที่ดูช่องพี่เขากลัวไงว่า tenere700 จริงๆคนเอเชียเนี่ยสามารถขับได้จริงหรือเปล่ารถมันสูงขนาดเนี้ย
ขี่ได้ครับต้องบอกว่าเคยมีลูกค้าเป็นเจ้าหน้าที่ของยามาฮ่านี่แหละ คือเขาออก T7 ไปเหมือนกัน ต้องบอกว่าส่วนสูงของเขาอะไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับการขับขี่ของเขาเลย คือขาเขาไม่ถึงทั้งสองข้างเลยนะแต่ว่าเวลาที่เขาออกตัว ปั่นจักรยานตอนเด็กอะ เวลาออกตัวใช้วิธีแบบนั้นเลยเหยียบขึ้นไปข้างหนึ่งแล้วก็เติมคันเร่งเตะขาตั้ง
ไอ้จักรยานไม่มีคันเร่งนะ
อืม
ไม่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 ถึง
อ๋อ
อ่า
<laughs>
แล้วก็เวลาที่เขาจะจอดรถเนี่ยก็คือเขาเตะขาตั้งแล้วก็เบรก
อ่า
อ่า
แล้วกระโดดทิ้งรถเลย
จักรยานอันแบบนี้โดดทิ้งไม่ได้ ช่องเยอะ
<laughs>
ครับผม ก็ไม่มีอุปสรรคครับขี่ได้แน่นอนเหมือนที่ผมบอกแหละคือขาถึงพื้นแค่ข้างใดข้างหนึ่งยังไงขี่ได้ครับ
อืม
แค่เราชินกับสรีระรถน้ำหนักรถ
balance
balance ยังไงขี่ได้
balance อ่า แล้วควรต้องเรียน การขับขี่ไหมอบรมการขับขี่ควรไหม
อบรมการขับขี่ควรไหมเรียนไหมก็ดีครับเป็น skill ติดตัวในการขับขี่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ฮะเป็นไงดูแบบมีสาระไหมเดี๋ยว
ฝากหน่อย
ฝากหน่อยฝาก
เรียนที่ไหน
ฝาก
โลโก้
ฮะ
เรียนที่ไหน
อนุบาล อนุบาลเด็กอ่อนอนุบาลหมีน้อย
<laughs> มีน้อย
ครับผม
<laughs> เยี่ยมเลย
ขี่ได้สบาย
สบายนะ
ง่ายๆครับแต่เวลาจอดก็ดูพื้นที่เขาแบบไม่ได้เป็นทางชันเนาะเวลาจอดพื้นมันจะได้ไม่หายแค่นั้นเองรถไม่มีปัญหาอะไรขี่ง่าย
อืม โอเค โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง
ส่วนลด20,000การชั้นหนึ่งทะเบียนพรบฟรีครับ
ครับผมเซลแจ็คนะครับ
แต่ถ้าคุณโทรมาในสายแรกตอนนี้ให้อะไร
<laughs> ให้อะไร <laughs> แค่สายเดียวเหรอ
สายเดียวหนึ่งอิ่ม
ละ สำหรับวันนี้ก็ พารับชม2รุ่นนะครับก็เป็นพื้นฐานในการ คอมและก็เบสิกในการ ท่านั่งเกี่ยวกับ โมเดลรถต่างๆนะครับผมใครอยากให้ลองนั่งโมเดลรถคันไหนก็ พิมพ์แล้วก็ เม้นบอกกันได้นะครับว่าชอบแบบไหนนะครับผม ก็สามารถทักมาคุยได้รายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ลิงก์ contact ของเซลล์แต่ละคนไว้ให้นะครับมีเซลล์หนามเตย ที่เป็นผู้หญิงเมื่อกี้นะครับเซลล์แจ็คเซลล์แบงค์แล้วก็ตัวผมนะครับผม แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ